วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 ก่อนบุริมพรรษา ช่วงเวลาที่ภิกษุเข้าอยู่พรรษาต้น คือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 8 ในปีที่ไม่มีอธิกมาสเป็นต้นไป จนถึง 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา คือเทศกันแรก ชื่อว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดแด่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิปสิตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี ในปีแรกที่ทรงตรัสรู้และเพราะผลของพระธรรมเทศนากันนี้ เป็นเหตุให้ท่านพระโกณฑัญญะในจำนวนพระปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ได้บรรลุจักษุดวงตาเห็นธรรม คือเห็นปัญญา รู้เห็นความจริงว่าสิ่งใดก็ตามมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แล้วขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระองค์ เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์3 คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เมื่อในวันนี้ของทุกๆปีเวียนมาถึง พุทธศาสนิกชนจึงนิยมทำการบูชาเป็นพิเศษ และพุทธศาสนิกชนในบางแห่งยังตั้งชื่อวันอาสาฬหบูชานี้ว่าวันพระสงฆ์ อาสาฬหะคือเดือน 8 อาสาฬหบูชาคือการบูชาพระในวันเพ็ญเดือน 8 ความสำคัญของวันเพ็ญเดือน 8 นี้มีอยู่อย่างไร จะได้นำพุทธประวัติตอนหนึ่งมาเล่าดังต่อไปนี้ นับตั้งแต่วันที่สมเด็จพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ คือในวันเพ็ญเดือน 6 พระองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขในบริเวณโพธิมันนั้นตลอด 7 สัปดาห์ คือ สัปดาห์ที่ 1 คงประทับอยู่ที่ควงไม้อสัตถพฤกษ์อันเป็นไม้มหาโพธิ์ เพราะเป็นที่ตรัสรู้ ทรงใช้เวลาพิจารณา ปฏิจจสมุปบาทธรรม ทบทวนอยู่ตลอด 7 วัน สัปดาห์ที่ 2 เสด็จไปทางทิศอีสานของต้นโพธิ์ประทับยืนกลางแจ้ง เพ่งดูไม้มหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตร อยู่ในที่แห่งเดียวนั้นจนตลอด 7 วัน ที่ที่ประทับยืนนั้นเรียกภายหลังว่าอนิมิสเจดีย์ สัปดาห์ที่ 3 เสด็จไปประทับอยู่ที่กึ่งกลางระหว่างอนิมิสเจดีย์กับต้นมหาโพธิ์แล้วทรงจงกรมอยู่ณที่ตรงนั้นตลอด 7 วัน ซึ่งต่อมาเรียกที่ตรงนั้นว่าจงกรมเจดีย์ สัปดาห์ที่ 4 เสด็จไปทางทิศพายัพของต้นโพธิ์ประทับนั่งขัดบัลลังก์พิจารณาอภิธรรมอยู่ตลอด 7 วัน ที่ประทับขัดสมาธิเพชร ต่อมาเรียกว่ารัตนครเจดีย์ สัปดาห์ที่ 5 เสด็จไปทางทิศบุรพาของต้นโพ ประทับที่ควงไม้ไทรชื่ออชาปาลนิโคตอยู่ตลอด 7 วัน ในระหว่างนั้นทรงแก้ปัญหาของพราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งทูลถามในเรื่องความเป็นพราหมณ์ สัปดาห์ที่ 6 เสด็จไปทางทิศอาคเนย์ของต้นมหาโพธิ์ประทับที่ควงไม้จิก เสวยวิมุตติสุขอยู่ตลอด 7 วัน ฝนตกพรำตลอดเวลา พญานาคมาวงขดล้อมพระองค์ และแผ่พังพานบังฝนให้ พระองค์ทรงเปล่งอุทานสรรเสริญความสงัด และความไม่เบียดเบียนกันว่าเป็นสุขในโลก สัปดาห์ที่ 7 เสด็จย้ายไปสถานที่ทางทิศใต้ของต้นมหาโพธิ์ประทับที่ควงไม้เกตเสวยวิมุตติสุขตลอด 7 วัน มีพาณิชย์2 คน ชื่อตปุตสะและพัลลิกะเดินทางจากอุกลชนบทมาถึงที่นั่น ได้เห็นพระพุทธองค์ประทับอยู่ จึงนำข้าวสัตตุงผง ข้าวสัตตุก้อน ซึ่งเป็นเสบียงกรังของตนเข้าไปถวาย พระองค์ทรงรับเสวยเสร็จแล้วสองพาณิชย์ก็ประกาศตนเป็นอุบาสก นับเป็นอุบาสกคู่แรกในประวัติการ ทรงพิจารณาสัตว์โลก เมื่อล่วงไปสัปดาห์ที่ 7 แล้ว พระองค์เสด็จกลับมาประทับที่ควงไม้ไทรชื่ออาชาปาลนิโคตอีก ซึ่งคำนึงว่า ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นี้ลึกซึ้งมาก ยากที่สัตว์อื่นจะรู้ตาม จึงท้อพระทัยที่สอนสัตว์ แต่อาศัยพระกรุณาเป็นที่ตั้ง ทรงเล็งเห็นว่าโลกนี้ผู้ที่พอจะรู้ตามได้ก็คงมี ตอนนี้แสดงถึงบุคคลสี่เหล่า เปรียบกับดอกบัวสี่ เมื่อเล็งเห็นเหตุนี้จึงตกลงพระทัยจะสอน ทรงนึกถึงผู้ที่ควรโปรดก่อนคือ อาราระดาบสและอุทกดาบส ท่านเหล่านี้ก็หาบุญไม่เสียแล้ว จะมีอยู่ก็แต่ปัญจวัคคีย์จึงทรงตัดสินพระทัยว่าควรโปรดปัญจวัคคีย์ก่อน แล้วก็เสด็จออกเดินทางไปควงไม้ไทรนั้น มุ่งพระพักเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แห่งเมืองพาราณสี การที่เสด็จเดินทางจากตำบลพระศรีมหาโพธิ์จนกระทั่งถึงกรุงพาราณสีเช่นนี้ แสดงให้เห็นพระวิริยะอุตสาหะอันแรงกล้า เป็นการตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะประทานปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์เป็นพวกแรกอย่างแท้จริง หนทางระหว่างตำบลพระศรีมหาโพธิ์ถึงพาราณสีนั้น ในปัจจุบันถ้าไปทางรถไฟก็เป็นเวลา 7-8 ชั่วโมง การเสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่าอาจใช้เวลานานหลายวัน แต่ปรากฏว่าพอตอนเย็นขึ้น 15 ค่ำเดือนอาสาฬหานั่นเอง พระพุทธองค์ก็เสด็จถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี อันเป็นที่อยู่แห่งปัญจวัคคีย์ พอเสด็จเข้าราวป่า พวกปัญจวัคคีย์นั้นได้เห็น จึงนัดหมายกันว่าจะไม่ไหว้ ไม่ลุกรับ และไม่รับบาตรจีวร จะตั้งไว้ให้เพียงอาสนะเท่านั้น เพราะเข้าใจว่าพระองค์กลายเป็นคนมีความมักมากหมดความเพียรเสียแล้ว พอพระองค์เสด็จถึง ต่างก็พูดกับพระองค์โดยไม่เคารพ พระองค์ตรัสห้ามและทรงบอกว่า พระองค์ตรัสรู้แล้ว จะแสดงธรรมสั่งสอนให้ฟัง พราหมณ์ทั้งห้าก็พากันคัดค้าน ลำเลิกด้วยถ้อยคำต่างๆนานา ที่สุด พระองค์จึงทรงแจงเตือนให้รำลึกว่า พระองค์เคยกล่าวเช่นนี้มาในหนหลังบ้างหรือ พราหมณ์ทั้งห้าระลึกได้ ต่างก็สงบตั้งใจฟังธรรมทันที ค่ำวันนั้น พระองค์ประทับแรมอยู่กับพราหมณ์ทั้งห้า รุ่งขึ้น วันเพ็ญแห่งเดือนอาสาฬหะ พระองค์ทรงเริ่มแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นับเป็นเทศนากัณฑ์แรก โปรดปัญจวัคคีย์นั้น โดยใจความคือ ทรงยกที่สุดสองฝ่ายได้แก่ การประกอบตนให้ลำบากด้วยการทรมานกาย และการไม่ประกอบตนให้เพลิดเพลินในกามสุข ทั้งสองนี้นับว่าเป็นของเลวทราม ไม่ควรเสพ เฉพาะทางสายกลางเท่านั้น เป็นข้อปฏิบัติที่สมควร แล้วทรงแสดงทางสายกลาง คืออริยมรรค8ประการได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา การเจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งใจชอบ สรุปด้วยอริยสัจสี่ได้แก่ 1. ทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ 2. สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ 3. นิโรธ ความดับทุกข์ 4. มรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ชี้ให้เห็นโดยปริวัติและอาการต่างๆว่า เมื่อรู้แล้วอาจยืนยันได้ว่า ตรัสรู้โดยชอบถึงความหลุดพ้น และสุดชาติสุดภพแน่นอน ขณะที่พระองค์ทรงแสดงธรรมนี้อยู่ ท่านโกณฑัญญะได้ส่องญาณไปตาม จนเกิดธรรมจักษุ คือดวงตาเห็นธรรมขึ้นทางปัญญา พระองค์ทรงทราบจึงเปล่งพระอุทานว่า อัญญสิ อัญญสิ โกณฑัญญะรู้แล้ว โกณฑัญญะรู้แล้ว เพราะพระองค์ทรงอุทานนี้ภายหลังท่านโกณฑัญญะจึงได้นามใหม่ว่าอัญญาโกณฑัญญะ แต่นั้นก็ทูลขอบรรพชา พระองค์ประทานอนุญาตนับเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา ตามพุทธประวัติที่เล่ามานี้จะเห็นว่าวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญคือ 1. เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา 2. เป็นวันแรกที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรม ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ประกาศสัจธรรม อันเป็นองค์แห่งสัมมาสัมโพธิญาณ 3. เป็นวันที่พระอริยสงสาวกองค์แรกบังเกิดขึ้นในโลก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาในวันนั้น 4. เป็นวันแรกที่บังเกิดพระสังรัตนสมบูรณ์ เป็นพระรัตนตรัย คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสงฆ์รัตนะ
อ๋อ รัศมีช่างเจิดจ้า
อ๋อผุดพองเหลือเกิน
บุคลิกแบบนี้ ความกล้าหาญแบบนี้เหมือนกวางที่เดินอยู่ในป่า
เชิญท่านมุนี เชิญมาพักใต้ต้นไม้ก่อน
ช่างดูเหมือนผู้รู้อันสูงส่ง ฮะ เจ้าเองหรือสิทธัตถะ
สิทธัตถะที่นำทางผิดเหรอ
ทำไมเจ้าต้องมาหาเราด้วย
ข้าพบหนทางการไถ่บาปแล้ว ประตูแห่งความสุขอันนิรันดร์ถูกเปิดแล้ว และมันคือสมบัติของทุกคน ข้าต้องปลุกทุกคนที่ไม่ได้สติให้คืนสติ ปลุกจิตสำนึกของพวกเขา
คนที่หยุดบำเพ็ญทุกขกิริยาได้รับความรู้อันสูงสุดงั้นเหรอ เจ้ากินอาหาร เจ้ายอมรับมิตรจากคนธรรมดา
ข้าเคยบอกท่านแล้ว ตอนนี้ข้าได้กลายเป็นรวงหญ้า ข้าได้กลายเป็นทุกคนในโลกนี้ ทุกอย่างไร้มลทินแล้ว มันงดงาม เป็นเรื่องดี เรียบง่าย ข้าไม่ใช่สิทธัตถะแล้วอาจารย์ มองข้าด้วยสายตาอันเฉียบแหลมของท่านเถิด
ข้า กำลังมองเด็กน้อยที่ครั้งหนึ่ง ข้าเคยอธิบายความหมายของโอม แต่วันนี้เขา ได้รับความรู้อันสูงส่ง เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ และข้ามืดบอดเพราะการฝึกจิตวิญญาณจึงไม่อาจเข้าใจเจ้าได้
ผู้รู้หลายคน มาหยุดที่ชุมทางสุดท้าย หลายคนก็ไปทางผิด ถ้าหากท่านอยากก้าวกระโดดจากจุดนี้ท่านต้องละทิ้งความเป็นอัตตา
มันยาก
มันง่าย ง่ายมากด้วย มันก็เหมือนการผล็อยหลับไป แล้วพอลืมตาขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเรานั้นตื่นแล้ว
เจ้าจะปลุกโลกด้วยความรู้ของเจ้าเหรอ
แต่คนเราจะเข้าใจ เรื่องที่เรียบง่าย โดยไร้มารยา ไร้ความอวดดี ไร้แท่นบูชา ไร้การทรมานตนไร้การบูชายัญ หรือไร้พระเจ้าได้ไหม อย่ากินใบไม้นี่ ใบไม้นี่มันมีพิษ เอานี่ไป กินสิ
ด้วยความเมตตาจะยอมโน้มตัวลงมาหาเรา เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ครั้งนี้กับทุกๆคน
หนทางหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งกรรม ข้าจะแบ่งปันกับทุกๆคน โดยใช้กงล้อนี้ ความรู้ที่ข้า ได้รับจากประสบการณ์ ข้าจะถ่ายทอดให้พวกท่าน ในการเดินทางนี้ พวกท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเรา
เป็นบุญของเราแล้ว
ความไม่รู้ ทำให้ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภความโกรธ ความหลง ความสับสนความอิจฉาความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า จงอยู่ตรงกลาง เหมือนกับเช่นดาวเหนือ อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัส ความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิด สร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆมัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติดและความปรารถนาจับเราไว้ วงจร ของการเกิดการแก่ การเจ็บและการตาย ทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหน จงสลัด ภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการ มีศีลสมาธิและปัญญา อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์ จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อสาม ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใด ที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายจงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อสี่ ความทุกข์ทั้งหมด จะแตกหักบนหนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ ข้า คือพุทธะ หนทาง ที่ข้าค้นพบ จะเป็นหนทางสู่อิสรภาพของมวลมนุษย์ทั้งหลาย